คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองโพสต์ข้อความผ่าน Facebook บอกว่าอย่าหาแพะรับบาปการที่คุณชาดาไปพูดกลางวงประชุมให้นายกแป้นลาออกดูเหมือนได้ใจชาวบ้านตรงไปตรงมาตามสไตล์นักเลงบ้านนอกแต่คนที่ต้องลาออกควรเป็นนายกอนุทินหัวหน้าพรรคที่คุณชาดาสังกัดเสียมากกว่าเพราะแพะที่จะรับบาปนี้มันเกินมือนายกท้องถิ่นหากได้รับการสนับสนุนอย่างทันท่วงทีเตรียมการมีข้อมูลรอบด้านและมีประสบการณ์เพียงพอกรมอุตุเตือนแล้วนายกแป้นไม่แจ้งประชาชนแต่ผู้ว่าสงขลาก็ต้องได้รับข้อมูลเดียวกันนี้ด้วย แล้วผู้ว่าสงขลาก็ต้องรายงานปลัดมหาดไทย ปลัดมหาดไทยก็ต้องรายงานรัฐมนตรีมหาดไทยก็คือนายอนุทิน แล้วนายอนุทินก็ต้องรายงานนายกรัฐมนตรีก็คือนายอนุทินทั้งสองตำแหน่งควบโดยนายอนุทินแบบนี้ใครควรลาออกครับหากเร่งตัดสินใจตามสายบังคับบัญชาชาวหาดใหญ่จะไม่ต้องเผชิญกับความวอดวายขนาดนี้จำได้ไหมนายกอนุทินบอกไม่มีปัญหาไม่ติดขัดผัดกับข้าวโชว์ตั้งใครมาทำงานสับสนไปหมดการดำเนินการชักช้าจับจุดไม่ถูกแรกๆไม่มีศูนย์อพยพไม่มีการจัดการสถานการณ์ฉุกเฉินช่วยชาวบ้านหรือเตรียมการเยียวยาด้วยสรรพกำลังทั้งหมด เรื่องภัยพิบัติระดับนี้ไม่ใช่แค่นายกท้องถิ่นจะกู้วิกฤตได้แต่ต้องถึงระดับรัฐบาลที่ต้องเป็นเจ้าภาพจัดการแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นทางไปยันปลายทาง จะไปไล่เบี้ยตะเพิดนายกแป้นและทีมงานโชว์สื่อแต่นายกอนุทินทำถูกหมดลอยตัวเพราะเป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยที่คุณชาดาสังกัดหรือครับพูดขึงขังชัดเจนดูน่าชื่นชมแต่ต้องยอมรับความผิดพลาดของหัวหน้าตัวเองด้วย อย่าเพิ่งไปหาแพะอย่างเดียวน่าจะตามหาความเสียก่อนนะฮะ ตามหาควายเสียก่อนตอนนี้หลงทางไปไหนอยู่มาเป็นนายกแค่2 เดือนเจอ4เรื่องปัญหาชายแดนภาษีทรัมป์สแกมเมอร์และภัยพิบัติน้ำท่วมยังทำอะไรไม่สำเร็จสักเรื่องแต่คล่องแคล่วเรื่องดูดสสย้ายข้าราชการถลุงงบประมาณเตรียมเลือกตั้งเรื่องพันนี้ละเก่งนักแต่พอเจอภัยไม่ใช่แค่อยากหลีกภัยเท่านั้นยังกลับหลบภัยหาแพะเสียด้วย นี่เป็นการตั้งข้อสังเกตของคุณชูวิทย์ซึ่งก็ตรงกับนักวิเคราะห์หลายคนเลยนะฮะเพราะว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยปัญหาในหาดใหญ่นี่คือครั้งที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยเกิดขึ้นมา ท้องถิ่นไม่ใช่บอกว่าเขาจะไม่ต้องรับผิดชอบฮะเขาต้องรับผิดชอบแต่ปัญหาขนาดนี้คุณชูวิทย์กำลังชี้ให้เห็นว่ารัฐบาลส่วนกลางมีส่วนต้องรับผิดชอบเต็มๆขณะเดียวกันวันนี้นายกรัฐมนตรีก็พูดถึงกรณีที่คุณชาดาเมื่อสักครู่ก็เห็นภาพไปแล้วเมื่อวานเราก็มีการเปิดคลิปไปที่คุณชาดาไปไล่ตะเพิดนายกแป้นตอนนี้ลามไปถึงผู้ว่าแล้วนะฮะบอกจะต้องปลดผู้ว่าด้วยนะฮะปลดนายกแป้นไม่พอแต่ไม่พูดถึงนายกอนุทินเลย นายกอนุทินเล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ฟังว่ามีการปรามคุณชาดาไปแล้วนะฮะว่าขอให้คุณชาดาใจเย็นๆแต่นายกอนุทินแบบแหมคนมันมี inner คุณชาดามี inner เพราะว่าอยู่ในพื้นที่มาหลายวันเห็นปัญหาก็เลยให้มีโอกาสระบายกันเราฟังนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์วันนี้กัน
ผมก็บอกท่านใจเย็นๆใจเย็นๆท่านอยู่ในพื้นที่หลายวันก็คงมี inner ไม่เป็นไรฮะบางที เวลาทำงานทำอะไรท่านถ้าทุกคนเจตนาดี ผมก็มักจะปล่อยให้ระบาย พอระบายปุ๊บก็จบ ระบายปุ๊บก็เห็นใจกัน แล้วก็ ไป แสวงหาความร่วมมือกัน
นี่นะฮะก็จบครับระบายแล้วจบแล้วไปแสวงหาความร่วมมือกันนายกก็ไม่ได้สืบสาวต่อว่าจะต้องถึงขั้นไปปลดนายกแป้นย้ายผู้ว่าอีกหรือเปล่าไม่ได้พูดต่อนะครับขณะเดียวกันวันนี้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับตัวเลขผู้เสียชีวิตด้วยนะครับคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะกดตัวเลขหรือเปล่าต่ำกว่าความเป็นจริงหรือไม่ นายกบอกว่าผมเชื่อแพทย์เชื่อกระทรวงสาธารณสุขเชื่อสถาบันนิติเวชหน่วยงานของราชการส่วนความเห็นของคนอื่นๆอย่างที่บอกครับปล่อยให้ทุกคนได้ระบายออกมาเวลาใครระบายออกมามันก็เป็นเรื่องดีจะได้ไปตรวจสอบว่ามีอะไรตกค้างตกหล่นหรือไม่ดูแล้วไม่มีอะไรเป็นนัยสำคัญต้องยึดความเห็นของแพทย์เป็นหลักเราต้องทำแบบเปิดเผยคนที่เสียชีวิตทุกคนมีญาติมีครอบครัวถ้าใครหายไปโดยไม่ได้รับการแจ้งคิดว่าจะเอาไปซ่อนไม่รู้ว่าจะเอาไปซ่อนที่ไหน เพราะไม่มีความจำเป็นต้องซ่อนไม่มีความจำเป็นต้องทำอะไรที่ปิดบังประชาชนนี่เป็นเรื่องของภัยธรรมชาติมีอะไรต้องเปิดเผยกันจะได้รับฟังความเห็นและข้อเสนอแนะตนนั้นเป็นคนที่รับฟังทั้งหมดอันไหนดีก็เอาไปปฏิบัติร่วมถึงให้ความร่วมมือกันด้วยนะครับ ขณะเดียวกันวันนี้เนี่ยนักข่าวไม่ได้เจอคุณชาดาเพื่อที่จะสอบถามว่าเอ๊ะทำไมต้องไปมี inner ขนาดนั้นแล้วก็สสเนี่ยเหมือนจะเข้าไปล้วงลูกนะฮะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าไปสั่งข้าราชการประจำมันดูไม่งามหรือไม่ก็อยากจะถามคุณชาดาแต่ปรากฏว่าเจ้าตัวก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์สื่อวันนี้แต่นักข่าวเนี่ยไปเจอลูกสาวนะฮะคุณซาบิดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม คุณซาบิดาวันนี้ไปที่ขอนแก่นนะครับจริงๆไปเป็นประธานเปิดงาน World Ikat Textile Symposium 2025 เป็นการประชุมและแสดงสินค้าผ้าไหมมัดหมี่ซึ่งเป็นงานใหญ่ของขอนแก่นเขาเลยจัด 3-5 ธันวาคมแล้วก็ได้มีการเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์ผ้าไหมตามบูธต่างๆที่มีการจัดแสดงไว้กว่า 20 บูธด้วยแต่ประเด็นสำคัญคือนักข่าวไปรอทำข่าวรอจะสัมภาษณ์คุณซาบิดาเรื่องของคุณชาดาที่ไปไล่ตะเพิดนายกแป้น ว่าทำไมถึงมี inner ขนาดนั้น มันก็เป็นประเด็นร้อนฮะคนก็อยากรู้แต่ปรากฏ มีเจ้าหน้าที่ผู้หญิง รายหนึ่งนะฮะซึ่งก็ไม่แน่ชัดว่าเป็นทีมจัดงานหรือเป็นทีมของคุณซาบิดา ไปใช้มือเนี่ยปัดกล้องโทรศัพท์ของนักข่าวจนเกือบร่วงลงพื้น พร้อมกับห้ามไม่ให้สอบถามในเรื่องนี้ แล้วก็บอกสั้นๆว่าขอแค่งานนี้เอาไปฟังสิ่งที่นักข่าวเขาเล่าหน่อยฮะ
โอเคใน โอเคในปัดโทรศัพท์ผมไป บ้าหรือเปล่าวะ ปัดโทรศัพท์ผมออกได้ไหมขอเป็นงานนี้ก่อนนะครับเอา
เนี่ยฮะแล้วถ้าไปดูรูปเนี่ยคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าเหมือนเป็น organize แหละน่าจะไม่ใช่ทีมของคุณซาบิดาเพราะว่าเดินนำไปที่จุดต่างๆปรากฏว่ามีเจ้าหน้าที่หญิงท่านนี้กีดกันนักข่าวฮะปัดโทรศัพท์นักข่าวก็อึ้งและก็งงกับการกระทำของเจ้าหน้าที่หญิงคนนี้เนื่องจากการจะตอบคำถามหรือไม่เนี่ยมันเป็นสิทธิ์ของรัฐมนตรี ถ้าท่านจะไม่ตอบท่านก็ไม่ตอบฮะนักข่าวไม่มีทางที่จะไปบังคับให้ท่านตอบได้แต่การกระทำแบบนี้เนี่ยมันเข้าข่ายกีดกันนักข่าวและเผลอๆเนี่ยทำให้ทางรัฐมนตรีเองก็ดูไม่ดีด้วยผมว่าทางกระทรวงวัฒนธรรมอาจจะต้องไปไล่เช็คบิลเรื่องนี้นะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยคุณซาบิดาอาจจะอยากตอบก็ได้แต่สุดท้ายไม่ได้คำตอบนี้มานะครับ คราวนี้มีคนตั้งข้อสงสัยอีกเรื่องหนึ่งการที่คุณชาดาลงไปในพื้นที่และพยายามกล่าวโทษทั้งข้าราชการส่วนท้องถิ่นแล้วก็ส่วนภูมิภาคเนี่ยมันมีข้อกฎหมายที่ดูเหมือนจะสุ่มเสี่ยงเหมือนกันอดีตสสหลายสมัยอย่างคุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติได้มีการแสดงความเห็นเอาไว้ว่ารัฐธรรมนูญมาตรา 185 เขาห้ามสสแทรกแซงการปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการหรือราชการส่วนท้องถิ่นการที่สสไม่รู้บทบาทตัวเองไปเอะอะโวยวายข้าราชการหรือราชการส่วนท้องถิ่นพูดให้เขาลาออกแบบนี้ผมดูยังไงก็ผิดมาตรา 185 คุณนิพิฏฐ์ว่าแบบนั้นนะครับแถมตอนถูกขู่ข้าราชการนายกก็นั่งอยู่ด้วย จะทำให้นายกพลอยผิดไปด้วยนะเนี่ย แล้วรองนายกบวรศักดิ์โอ้โหนี่กูรูกฎหมาย เดินไปเดินมาไม่คิดจะห้ามหรือแนะนำเลยหรือครับว่าสิ่งไหนทำได้สิ่งไหนทำไม่ได้หน้าที่ในการกำกับดูแลราชการและท้องถิ่นเนี่ยเขาเป็นหน้าที่ของรัฐมนตรีเท่านั้น ตนไม่ได้ปกป้องข้าราชการหรือนักการเมืองท้องถิ่นนะผิดว่าไปตามผิดแต่ผมรำคาญสสที่ใช้อำนาจบาตรใหญ่โชว์พาวข่มขู่ข้าราชการต่อหน้านายกที่เป็นหัวหน้าพรรคตัวเองเหมือนจะปัดความรับผิดชอบโดยฝ่ายการเมืองไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยตอนนี้เป็นการแสดงหรือทำคอนเทนต์ของนักการเมือง เราจึงต้องรู้กติกาหรือหน้าที่ของนักการเมืองเสียก่อน ถ้าเราไม่รู้กติกาเราก็ไม่รู้ว่าที่เขาเล่นอยู่น่ะมันเป็นการเล่นแบบผิดกติกา จำไม่ได้หรือมันมีหลักว่าประเทศปกครองโดยกฎหมายไม่ใช่ปกครองโดยรัฐบาล ดูให้เป็นแล้วตาสว่างฉลาดกว่านักการเมืองเลือกตั้งครั้งหน้าหลอกนักการเมืองกันหน่อยเป็นไรอย่าให้นักการเมืองมาหลอกเราอีกแล้วก็บอกว่ายิ่งนานยิ่งเละนะฮะ คุณผู้ชมนี่ก็เป็นความคิดเห็นของบรรดาคนต่างๆที่วิเคราะห์และวิพากษ์วิจารณ์ถึงการกระทำของรัฐบาลณเวลานี้แต่ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยอยู่ในพื้นที่จริงนะครับก็เห็นความพยายามจะแก้ปัญหาซึ่งก็ต้องยอมรับแหละมันแก้ได้ช้าจริงๆโดยเฉพาะเรื่องของการขอรับเงินเยียวยาเนี่ยจริงๆมันไม่ควรช้าเลยทุกอย่างมันควรจะได้ตั้งแต่วันนี้นะฮะเป็นต้นไปเนี่ยมันควรจะครบ 100% แต่จนถึงปัจจุบันยังต้องไปยื่นคำขอด้วยการเขียนใส่เอกสารเนี่ยยังต้องไปยื่นกันอยู่แล้วบางจุดนะยังขอให้ถ่ายเอกสารกันอยู่เลยแม้นายกจะมอบเป็นนโยบายมาแล้วก็ตามผู้สื่อข่าวของเราคุณอโนไทยสกุลทองเกาะติดอยู่ในพื้นที่วันนี้เป็นวันที่3ของการเปิดลงทะเบียนรับเงินเยียวยาผู้ประสบภัยน้ำท่วม 9,000 บาทนะครับตลอดทั้งวันประชาชนเดินทางมายื่นเอกสารลงทะเบียนที่เทศบาลนครหาดใหญ่อย่างต่อเนื่องก็ตอนนี้ปรับระบบแล้วฮะ การให้บริการการยื่นเอกสารจัดระเบียบใหม่เลยเจ้าหน้าที่เนี่ยมามากกว่า50คนแล้วหลังจากไปโดนชาวบ้านบ่นกันมาเนี่ย7 โมงไม่มาทำงานตอนนี้50คนมารอแล้วก็เอาป้ายไวนิลมาติดแต่ละจุดคุณผู้ชม จุดที่1เป็นของเจ้าของบ้าน ยื่นเอกสารเองจุดที่2อันนี้เป็นบ้านเช่าบ้านเช่าไม่มีเลขที่ ก็จะมีหลักฐานคำร้องบัตรประชาชนอะไรต่างๆนะครับสัญญาเช่าจุดที่3คือแมนชั่นอพาร์ตเมนต์หอพักคอนโดนะฮะและจุดที่4คือบ้านตนเองที่ไม่มีเลขที่แต่ปรากฏว่าจุดร่วมเนี่ย คือทั้ง4จุดเนี่ยขอเอกสารยุบยิบไปหมดนะฮะอันนี้เป็นจุดอ่อนจริงๆนะครับวันนี้นักข่าวเจอนายกแป้นแล้วฮะ คุณณรงค์พร ณ พัทลุงนายกเทศมนตรีเทศบาลนครหาดใหญ่ เดินทางมาตรวจเยี่ยมจุดลงทะเบียนด้วยตัวเอง แล้วบอกว่าได้ลงพื้นที่มาคุมเองแล้วภาพรวมดีขึ้นมากประชาชนพอใจมากขึ้นแต่เบื้องต้นก็ได้สั่งการนะครับให้สธ.แต่ละเขตมารออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่มีเอกสารไม่ครบด้วยครับ
ก็ทำใจครับเพราะผิดพลาดไปเราก็ต้องยอมรับผิดนะครับแต่เราทำให้ดีที่สุดนะครับวันนี้อนาคตจะเป็นไงก็ค่อยว่ากันนะครับเพราะ เราเทศบาลนะครับตัวเล็กๆนะครับในพื้นที่เราทำตามหน้าที่และมีเทศบาลควนลังคอหงคลองแหก็โดนเหมือนเรานะครับแต่หาดใหญ่มันก็หนักที่อื่นก็หนักเหมือนกันนะครับเพียงแต่เป้ามันมาลงที่หาดใหญ่ที่อื่นก็ชั้นบ้านผม6 เมตรนะครับไปวัดได้เลยที่อื่นก็4 เมตร5 เมตรนะครับ ครับก็ไม่เป็นไรครับพร้อมทำงานครับ ทำให้เสร็จก่อนครับคือเราต้องอาจจะผิดพลาดเราต้องรู้ว่าเราต้องผิดพลาดครับไม่งั้นจะโดนขนาดนี้นะครับแต่การทำงานเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะครับเข้ามาแล้วต้องยอมรับสภาพตัวเองนะครับไม่ต้องไปโทษใครโทษตัวเราเองครับเราจะทำให้ดีที่สุดเป็นหน้าที่ที่เราต้องทำในเมื่อเราอาสาเข้ามาแล้วนะครับแต่อะไรจะเกิดขึ้นก็ว่ากันนะครับทุกคนก็ยอมรับบ้านผม6 เมตรนะครับไม่เคยเจอในชีวิตนี้คือต้องฟื้นฟูให้เรียบร้อยเทศบาลก็เละไปหมดห้องทำงานก็ทำไม่ได้ห้องทะเบียนทำไม่ได้ทุกอย่างเละไปหมดเราท่วมถึงชั้น2หมดเลยครับเทศบาลนี่แทบจะหมดเลยข้างล่างครับ แล้วรถลาทุกอย่างจมหมดเลยในน้ำครับ
นี่นะฮะก็บอกว่าทำผิดพลาดต้องรับไปตามสภาพโทษใครไม่ได้หรอกต้องโทษตัวเองอาสาเข้ามาแล้วอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ค่อยว่ากันนี่ผู้สื่อข่าวบอกโชว์แผลที่ขาด้วยนะเพราะว่าระหว่างลงพื้นที่เนี่ยโอ้โหนี่ไปประสบอุบัติเหตุมีแผลโชว์ให้นักข่าวดูเพื่อยืนยันว่าลงพื้นที่จริงๆที่เปิดแผลโชว์เลยนะคุณผู้ชมก็ให้กำลังใจนายกแป้นขณะเดียวกันวันนี้มีอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นท่านธีรุตสุภวิบูลย์ผลก็คือท่านธีรุตนี่แหละที่โทรไปจี้นายกแป้นน่ะว่าทำไมเทศบาลนครหาดใหญ่ยังไปขอเอกสารยุบยิบอยู่เลยวันนี้ท่านก็ลงพื้นที่เองด้วยติดตามการลงทะเบียนและให้สัมภาษณ์ว่าส่วนตัวก็เกิดคำถามว่าการอนุมัติเงินเยียวยา 9,000 บาทให้กับประชาชน ทำไมถึงล่าช้า อธิบดีปภ.ยังสงสัย และประชาชนจะทำยังไงกันล่ะครับคราวนี้
วันนี้ ลงมาดูที่เทศบาลเมืองควนลังนะครับ แล้วก็ มาที่เทศบาลนครหาดใหญ่ คือลงไปตรวจสอบเรื่องของการ คีย์ข้อมูล ก็รับทราบว่าการคีย์ข้อมูลของแบบพี่น้องประชาชนเรื่องเงินเยียวยาเนี่ยมี2อย่าง ก็คือส่วนที่มายื่นเป็นเอกสาร แล้วก็คีย์ออนไลน์ ทีนี้ตรวจสอบแล้วเนี่ย ปัญหาแรกที่เจอก็คือว่าการคีย์ระบบมีปัญหา ในช่วงแรก เหมือนของเทศบาลนครหาดใหญ่เนี่ยมีประชากร 200,000 กว่า มีการคีย์เข้าระบบแล้ว 60,000 กว่า แล้วก็มีขั้นตอนคนคีย์คนตรวจสอบเอกสาร แล้วคนแอปพรูฟ ปัญหาที่เจอก็คือว่า คอมพิวเตอร์ที่เทศบาลใช้เนี่ย คนละตัวกับคอมพิวเตอร์ที่ใช้เช็คทะเบียนราษฎร์ เมื่อกี้ก็เจอกับ ทางผู้เชี่ยวชาญของกรมการปกครอง ก็บอกว่าช่วย ดำเนินการในการเดินสายแลนเพื่อให้ใช้คอมพิวเตอร์ตัวเดียวกัน สามารถคีย์ข้อมูลได้ในหนึ่งหน้าต่างหนึ่งแล้วก็ถ้าจะตรวจสอบก็สามารถไปเปิดอีกหน้าต่างหนึ่งเพื่อที่จะดูทะเบียนราษฎร์ซึ่งตรงนี้คงจะต้องใช้เวลาดำเนินการนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าก็
คุณผู้ชมตัวเลขของประชากรเนี่ยเขาบอกว่ามี 200,000 กว่าคนในหาดใหญ่นะฮะคีย์เข้าระบบไปแล้วเนี่ย 60,000 กว่าคนเท่านั้นเท่ากับว่าตอนนี้ยังไม่ถึงครึ่งเลยนะครับแล้วปัญหาที่เจอคือประชาชนที่คีย์ข้อมูลทางออนไลน์มันจะมีความผิดพลาดทั้งชื่อสกุลเลข 13 หลักที่อยู่และขณะนี้คอมพิวเตอร์ในเทศบาลที่ใช้กันเนี่ยในการเช็คทะเบียนราษฎร์ก็ได้สั่งการให้ผู้เชี่ยวชาญของกรมการปกครองไปเดินสายแลนให้ใช้คอมพิวเตอร์ตัวเดียวกันจะได้คีย์ข้อมูลในคอมตัวเดียวแต่ก็เปิดหน้าต่างโปรแกรมร่วมกันได้ใช้ระยะเวลาในการดำเนินการนิดหนึ่งนะฮะจนถึงวันนี้ก็ผ่านพ้นไปหลายวันเกือบจะ1อาทิตย์แล้วนะครับเรื่องของการเยียวยายังไม่ถึงมือประชาชนอย่างเร็วและคนหาดใหญ่ต้องการเงินเวลานี้เพราะเขาจะต้องไปล้างบ้านไปฟื้นฟูตัวเองเงินเยียวยาแค่เบื้องต้นเท่านั้นควรจะจ่ายให้ได้ไว